อืม
ฮะ อะไรอ่ะ
เปิดรายการแล้ว
เอ้าเปิดรายการแล้วเหรอ
เออเปิดรายการแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการหมีชาแนลTV
เนี่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีไหมนะคะคิดถึงทุกคนเสมอเลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ ฝนตกตลอดเลยนะคะ
อืม
อากาศก็ร้อนด้วยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ
ใช่มีพายุด้วยมีพายุเขาเรียกว่าอะไรพายุฝนฤดูร้อนใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
อืม
มีลูกเห็บไหม
ได้ข่าวว่ามาทีไรมีฟ้าผ่าเอาฝนด้วยทุกครั้งเลยเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมา
เนี่ยมาแลบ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 เลย
ฝนมาตลอดเลยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวโอเคมาแป๊บนึงนะไปได้ไปยัง
เออ อืม ไปสาบานอะไรกับใครไหมเนี่ยฮะฟ้าจะผ่าไหมเนี่ย
ต้องค่อยๆเจรจาเนาะเดี๋ยวฟ้าผ่านะคะ
ฮะ อืม อืม
อุ้ยทำไมวันนี้ฉากสวยจังเลยอ่ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็ตุ๊กตาแบบรู้สึกว่า ขาดเนาะ
ร้อนร้อนหนาวหนาว
ร้อนๆหนาวๆนะร่างกายต้องการความหวานนะคะ
อ๋อ อ๋อ
Nice.
อ๋อ
เพื่อเพิ่ม
โอ้แค่นี้ยังหวานไม่พออย่างเนี้ย
energy
ฮะ น่าจะหวานพอแล้วเนี่ย
อะไรอย่างนั้นนะคะ
อืม
อยากเพิ่ม energy ให้ร่างกาย
อ่า
ค่ะ พี่หมีก็เลยพานี่ให้ทุกคนทายก่อน
อ่ะ
นี่โลโก้นี้
อืมอะไรเนี่ย โดนัท
<laughs> มันมีความเย็นเข้ามาร่วมด้วย
อ๋อ
มันมีความหวานมันมีความเย็น
อืม
ค่ะ
น้ำเย็นเนี่ย
น้ำเย็นมาเรามาเทียบ
น้ำเย็น น้ำเย็นอ่า
ชนท่านผู้ชม แป้ง
วันนี้
ชื่นใจ
พามากินน้ำเปล่าอ่ะเสร็จละกลับเลย
<laughs> บ๊ายบายไม่ใช่
ไปลุกละ อ้าว
<laughs> ค่ะ
อ้าว
ก็เนี่ยแหละเนาะอากาศมันร้อนๆหนาวๆนะคะแล้วก็เราก็อยากผ่อนคลายแล้วก็เพิ่ม energy นะคะเราเลยมาเติมพลังที่
อืม
แดม
อ๋อ ไม่ได้รับค่าสปอนเซอร์นะครับ
เราได้นะคะ
จริงๆเข้าได้ก็ได้
นะคะก็คือไอศครีมสเวนเซ่นนั่นเองนะคะ
ครับตอนนี้เขามีฤดูอะไรนะมะม่วงสับปะรด อืม
น่าอร่อยเนาะ
อืม
มะม่วงก็มีหลายรสชาติเลยนะคะ
อืม
เชอร์เบตเอย
อืม
อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ 4-5 รสนะคะ
เต็มไปหมดอืมก็ประวัติความเป็นมาเป็นไงไอติม
แล้วก็
swensen เนี่ย
หนูอยากรู้ว่าหนูไม่รู้
ไปดู
5 ข้อที่ต้องรู้จักเกี่ยวกับไอศครีมสเวนเซ่นนะครับร้าน swensen สาขาแรกของโลกเกิดกำเนิดขึ้นเมื่อปี 2491 นะครับณเมืองซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกานะครับswensen คือนายทหาร ผู้ที่ให้กำเนิด โดยทดลองทำไอศกรีมตั้งแต่เขารับราชการประจำการบนเรือนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่2โอ้โหมาในเรือเลยนะครับ เข้ามาทำในตลาดใน ไทยเมื่อปี 2529 นำโดยวิลเลียม อี ไฮเนกี้นะครับผู้ก่อตั้ง Minor International จำกัดมหาชนนะครับปัจจุบันมีสาขามากกว่าในไทย 300 แห่งโดยแบ่งเป็นสาขาที่ลงทุนเอง 130 แห่งและสาขาซานฟรานซิสโก 170 แห่งนะครับรสชาติของไอศกรีมที่ขายดีที่สุดนะครับก็คือน่าจะเป็นรสวานิลานะครับนอกจากนี้ก็จะมีการพัฒนาและผลิตออกมาอีกมากกว่า 150 รสชาติเลยทีเดียวนะครับ ในตอนนี้นะครับผมก็จะสรุปโดยสั้นๆนะครับว่าทำไมถึงจะมาเปิดในไทย นะครับนอกจากนี้เปิดในไทยได้ยังไงหลังจากได้นายเอิร์นได้เสียชีวิตลง ร้านไอศครีมสเวนเซ่นที่แม้จะมีจุดเริ่มต้นจากอเมริกาก็กลับมาเติบโตเบ่งบานอยู่ในประเทศ โซนเอเชียเสียมากกว่านะครับเพราะว่าประเทศไทยน่าจะเป็นอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยเอง ที่ปัจจุบันมีอยู่มากกว่า 300 กว่าสาขานั่นเองนะครับโดยกระจายตัวอยู่ในแทบทุก เมืองนะครับทุกจังหวัดของไทยทั้งที่ลงทุนเองและสาขาที่เป็นแฟรนไชส์นะครับซึ่งผู้ที่นำเข้ามาก็คือวิลเลียม อี ไฮเนกี้นะครับชาวอเมริกันที่มาอาศัยอยู่ในเมืองไทยกับครอบครัวตั้งแต่ยังเด็กนะครับผู้ก่อตั้ง Minor International จำกัดมหาชนผู้นำเข้าธุรกิจแฟรนไชส์อาหารชื่อดังจากต่างประเทศโดยเขาได้ ติดต่อขอซื้อแฟรนไชส์จากร้าน swensen เข้ามาทำตลาดอยู่ในเมืองไทยเมื่อปี 2529 นะครับหรือเมื่อ 34 ปีที่แล้วนะครับโดยเขาเปิดตัวสาขาแรกที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเองนะครับ
ปิ้ง
อืม เป็นไงมั่ง
ตามนั้นเลยโหดีจังเลยค่ะรู้แล้วทีเนี้ย
อืมโอ้โหเหลือเชื่อเลยเนาะ
อืม อืม
ว่าเขาจะเป็นทหารเรือนะ ไอคนที่เป็นเจ้าของคนที่คิดค้นเกี่ยวกับไอศกรีมสเวนเซ่นอ่ะ เนาะคนที่เขามาขายอะเนาะ
แสดงว่าตอนออกทะเลอะแบบว่าร้อนไงอยากได้อะไรที่ชื่นใจชื่นใจไงเอ่อหรืออาจจะมีลูกน้อยที่
ใช ใช่อืม เหลือเชื่อเลยเนาะ
ต้องพาน้องไปกินไอศครีมบ่อยๆอะไรเงี้ย
อืม ใช่แต่
ก็เลยทำขึ้นมาเองซะเลย
ใช่แต่เมื่อก่อนนี้มีแค่สองรสเองอ่ะ
เอ้าเหรอคะ
ใช่ตอนนี้โอ้โหต้อง150รส
โอ้ โอ้โหดีจังเลย
เยอะเนาะให้ท่านผู้ชมได้เลือกเอา
เยอะ
เนาะแล้ว
รสอะไรอะคะสองรสนั้นอะ
สองรสก็มีพวกอะไรนะวานิลาใช่ไหมแล้วก็อะไรอีก
อ่า
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต อ่าหลักๆเนอะเป็นเมนหลัก
น่าจะมีเออหลักๆใช่ใช่
ค่ะ อืมเพราะว่ามันง่ายสุดแล้วเนาะ
ใช่
วานิลานมช็อกโกแลต
ใช่
อ่านะคะแต่ปัจจุบันนี้เพียบเลย
อืม อื้อหือมีเรื่องหลายรสหลายอย่างหลายร้านให้เลือก
เนาะ พูดถึงไอติมแล้ว FC ท่านผู้ชมที่น่ารักชอบรสอะไรกันคะ
อืม
ก็เม้นมากันได้เนาะ
อืมใช่อร่อยไหม
แล้วพี่หมีชอบรสอะไรคะ
ชอบ รสมิ้นท์
เหรอ
อืม รสมิ้นท์มันเย็นๆไงอากาศมันร้อนไง
ดี ดีนะที่ชอบรสมิ้นท์ <laughs> ไม่ใช่น้องมิ้นท์ <laughs> แต่
อืม อ๋อชอบได้ไหม
<laughs> ชอบรสมิ้นท์พอแล้ว
เออ อืม
ค่ะ
อ่า
ตุ๊กตาก็มีไอติมรสโปรดของตุ๊กตานะ
อะไรอ่ะรสอะไร
ยำ
อ๋อมีรสยำ
มีด้วยเหรอ
มีเหรอ
อุ้ยสวยจังเลยทุกคนคะ น้องเขาเอามาเสิร์ฟแล้วนี่พี่โชว์
อ่า
ท่านผู้ชมหน่อย
อ่ะ
โอ้น่ารักมากเลย รู้สึกชื่นใจยังไงบอกไม่ถูก
เดี๋ยวไปทานกินเลย
ค่ะ
ชื่นใจยังไง
<laughs> แค่เห็นก็ชื่นใจแล้ว
อืม จาน
ค่ะขอบคุณค่ะ ถอยหลังไปอีกนิดนึงนะหรือว่าก้มหน้า
อืม นี่ตรงนี้เลย
คน
มันมีนี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะเมนูอะไรนะ
ลองดูไหม
ฟองดู
มี
ฟองดูช็อกโกแลต
ใช้เทียนลมควันใช้ความร้อนขึ้นมาเพื่อให้มันนุ่มๆ
ใช่ ใช่ใช่นี่ อืม
ค่ะ แล้วก็เซตนี้นะขอบคุณค่ะ
อืม
โอ้ยสวยงามตามท้องเรื่องนะคะดูดี
อืม
น่ารักมาก
อืม
ว้าว
อืมเป็นไงดีไหม
ค่ะ ดีมากเลย
อย่างเราละครหนังเลยนะ
<laughs>
วิธีการกินล่ะ
นี่ไงเดี๋ยวให้พี่หมี ทำให้พวกเราดู
อ่ะ วิธีการกินก็
ค่ะเราต้องทำยังไงคะไม่เคยกินเซตแบบนี้เลยอ่ะ
นี่ นี่ตักไอติมอ้าวเหรอ
ค่ะ
ไปกินเป็นไอติมเป็นแท่ง
เขา ทุกคนดูพี่หมีเขาตักมิ้นท์ของเขาก่อนเลย
นี่
<laughs>
ตักให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนแล้วก็เอาไอ้นี่
ค่ะ
นี่มาใส่อันนี้
อือฮึ
หนูก็กินประมาณนี้แหละ สูตรใครสูตรมัน อ่ะ อร่อยไหมลองชิมดู
อืม
เป็นไง เป็นไงมั่ง
มีความหอมความเย็น
ปกติอะเวลาเราไปโรงแรมอะเราจะมีอย่างนี้เห็นอย่างนี้ฟองดูอย่างนี้เหมือนกันมันก็จะเป็นรูปช็อกโกแลตไหลลงมาเนาะ
ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นกล้วยนี่
แล้วก็มีช็อกโกแลตไหลลงมาแบบที่พี่ขึ้นภาพไว้
ใช่แล้วก็เอาช็อกโกแลตเนี่ยไปจุ่ม
จุ่ม
เนี่ยโอ้ยเนี่ยจุ่มแบบนี้ก็ได้เนี่ยเคลือบไปเลย
เอาอันนี้
เคลือบ
ลองไว้
ไม่เขามีจานมาให้
โอเค
นี่จุ่มแบบนี้อ๋อ
โอ้อันนี้มันหยิบไม่ได้ด้วยร้อนแล้ว
นี่ กล้วย มันสุก
โอเค
นี่อย่างนี้
อ๋อเหรอ
นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ
ระวังหยดนะคะพี่หมี
หยดครับ
จัดเลยค่ะ
ตั้งใจทำให้หยด นี่
กล้วยเคลือบช็อกโกแลตไปแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวมันจะแห้งเดี๋ยวมันจะแห้งเองเห็นไหมครับ
มันจะแข็งตัว
ใช่ เนี่ยเป่า
<laughs> ใช้ความเย็นช่วย
แห้งแล้ว เนี่ยแห้งแล้ว
ค่ะป้อนท่านผู้ชมก่อน
แข็งแล้ว
อ้าว กล้วยกับช็อกโกแลต
อร่อยอร่อยอร่อย
รสชาติมันเป็นยังไงคะพี่อร่อยอร่อยเนี่ย
นะ รสชาติมันก็เหมือนกับกล้วย
หอม
แล้วก็ชอบหอมช็อกโกแลต
อ๋อหอมกล้วยหอมช็อกโกแลต
อือหือ
โอเค ตุ๊กตาชอบลำอันนี้
ลำ
หน้าตาลำ
ใช่ไหม
หน้าตามิ้นท์ น้องมิ้นเขาจะเป็นสีฟ้าๆอันนี้นะคะแล้วก็มีช็อกโกแลตข้างในด้วย
อืม
และอันนี้จะเป็นลำค่ะเป็นลำลูกเกดเราไม่รู้ใครชอบเหมือนตุ๊กตาหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็น
มะม่วง
มะม่วงที่มีเนื้อ
ไม่มีเนื้อ
และอีกรสหนึ่งก็เป็นมะม่วงที่
ไม่
นม
นมแล้วก็ไม่ผสมนม
ใช่
อืม
โอเคแล้วก็เป็นแคนตาลูปนะคะแล้วก็มีขนมปังช็อกโกแลต
อ่า ลองชิมนี่ อันนี้คือมะม่วงที่มีเนื้อ
เดี๋ยวพี่ขอเชียร์นิดนึง
อืม
เย้ ทุกคนคะ
จะเป็นรสใหม่นะครับ
รสชาติดีเนาะ
เออเป็นเนื้อของมะม่วงเลย
อกล่อง อกล่อง มันหวานมันหอม
อันนี้ล่ะ ที่มีนมอ่ะมะม่วงที่มีนม
อ้าว อุ้ยมีเนื้อดีจังเลยอ่ะมี texture มีเนื้อ
อืม มัน
หนูถามพี่อย่างนี้พี่ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
นม โอ้โหชอบทั้งสองแบบเลยอ่ะมันอร่อยความแตกต่างเลย
มันดีค่ะ
ใช่
มะม่วงผ่าน ทุกคนสั่งมากินได้เลยทุกรส
แต่มิ้นท์เนี่ยเย็น มิ้นท์เนี่ยของโปรดผมอ่ะ
<laughs> พี่เขาชอบมิ้นท์
อันนี้ลำ
ลำหนูเป็นไงบ้างนะพี่บรรยาย
กินแล้วลำได้เลย
<laughs> เตรงเตรงไม่ใช่
อืม
ตุ๊กตาชอบไม่รู้เหมือนกันเพื่อน
อืม
แบบโดนเพื่อนว่าบอกว่าเฮ้ย
อืม
คนโบราณมันคือเหมือนเรากินยาหม่องค่ะอันนี้ลำลูกเกดนะคะ
อืม
เชียส
เออเพิ่งรู้นะ
แล้วพี่ไม่ฟังดูเหรอ
อืม อืมไปทำอะไรเขาไม่พอใจหรือเปล่าอะเจ๊ อืม น้องไม่พอใจ
<laughs> น้องเขาดีใจได้มากินไอติม
อืม อืม
คือลำมันหวานเยอะแล้วมันก็มีความหอมอะไรของมันก็ไม่รู้
อืม
เมื่อกี้พี่กินอะไรเข้าไปคะ แคนตาลูป
มันจะรู้
ลองดูเป็นไงมั่ง
อืม อร่อยอร่อย มันแปลกๆดีอ่ะแต่ว่าอร่อยดีอร่อยช็อกโกแลตช็อกโกแลตนี่หอมมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะมิ้นท์ อืม มิ้นท์
สี่รสเนี้ยพี่ชอบรสไหนมากที่สุด
ชอบมิ้นท์
เหมือนคนรักเดียวใจเดียวไงไม่รู้เลยเนาะ
อืม ใช่ เหมือนกับกะเพราอ่ะผมชอบกินกะเพรา
อาหาร
สิ้นคิด
หรือยอดฮิต
เขาบอกสิ้นคิดนะ
บางคนก็เล่นมุกว่ายอดฮิตเนาะ
อืมอืมแต่พวกต่างประเทศเขาก็ชอบนะ
อุ้ยขายดีมากเลยค่ะ
ใช่
กะเพราเอยต้มยำเอย
ชอบชอบแบบเผ็ดเผ็ดแซ่บๆอ่ะอืม
ทำไมพี่ชอบมิ้นท์
อืม
มิ้นท์มันมีเอกลักษณ์ของมันใช่
มันเย็นไง มันเย็นเย็น เพราะว่าอากาศบ้านเราอ่ะร้อน
อ๋อ
อืมอากาศบ้านเราร้อนทีเนี้ยวิธีการดับร้อนก็คือเนี่ยแหละมิ้นท์เนี่ยแหละก็เหมือนคล้ายๆคนที่ชอบแป้งตังงูอ่ะ
อุ้ย
อากาศร้อนๆก็ใช้แป้งตังงูอ่ะ
อ่า ใช่ มันจะแข็งไหม
อืมแข็ง อืม
ตักช็อกโกแลตกับรัมลูกเกดค่ะเดี๋ยวจะลองชิมว่ามันเป็นยังไงเพราะรัมลูกเกดอ่ะมัน ไม่ได้ทานตั้งนานมาทานครั้งนี้มันรู้สึกหวาน
ใช่ เหมือนเวลาเราไปอะไรนะซื้อกินไอศกรีมกะทิอ่ะเราก็ชอบมีไอแบบเหมือนกับขวดช็อกโกแลตอ่ะ
อืม อืม อืมแล้วก็บีบเลยอืม
เออโรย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 บีบบีบบีบตอนสมัยเด็กๆอ่ะผมใช่เขาใส่เยอะ
อืม ช็อกโกแลตเขาดีอ่ะ
ๆอืม อันนี้หอม
เป็นช็อกโกแลตที่ถูกต้อง
เนี่ยพอหยดออกมาเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยมันก็จะ
มันเข้มข้นมากดูติดช้อนเลยอ่ะ
แข็งแข็งเลยเห็นไหม
อืม
อืม
ใช่
เขาเลยต้องจุดไฟเอาไว้ไง
อืม เป็นช็อกโกแลตที่ถูกต้อง
อืม มะม่วงอันนี้ก็อร่อยนะผมว่ามันเขาบอกว่าผสมนม
ใช่ ดีมะม่วงก็ดี
อืม เนี่ยแล้วเขาก็มีครีมมาให้ จริงๆแล้วจะใส่รวมกันก็ได้หรือว่าจะ
วิปครีม
แยกกินก็ได้เนาะ
อืม
อืม
มันนัวนัว
อืม
ดีค่ะ
ดีไหม
ดีนะเราสั่งเซตนี้มาไม่งั้นตายแน่เลย
เออ เออสั่ง อันใหญ่ๆมากินกันไม่หมด
อืม
มันต้องมาหลายๆคนไง
หมูลำนี่แบบ
อืมหืม
มันอะ มันในอารมณ์
อืม มีเบลนี่ด้วยอ่ะลองเบลนี่อยู่ดิ
อืม
เบลนี่เขาเป็นไงบ้าง อืม แล้วรสชาติล่ะ
ทุกคนคะ
อืมอร่อย
อ้าว
อร่อยไหม อืมเป็นไงบ้าง อืม
หนึบหนับ
อืม
เข้มข้น
อืม
ช็อกโกแลตหนึบหนับแล้วก็
อืม
ความหอมของ
อร่อย อืม
อันนี้กินกับ วิปครีมนะคะ
อืมนี่ รสนี้ชักเริ่มชอบแล้วเหมือนกันนะ
มะม่วงใช่ไหม
อืม อันนี้ใส่นมนะ
อืม
อันนี้ไม่ใส่นมก็เนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อ
เนื้อ มีเนื้อก็ดีใช่
มะม่วง เนาะ
ที่โดนเนื้อมันยัง อืม
ดีดี
ใช่ อันเดี๋ยวลองผสมกันเนื้อกับนม
ลองดูตรงข้อดีของมันก็คือว่ามันมีผลไม้อ่ะ
อืม
เนี่ยผลไม้
มีผลไม้ด้วยมีอะไรนะอันเนี้ย
อืม อืม เขาเรียกอะไรนะทิฟฟอน
อืม
เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
<laughs> สตันเออบราวนี่
บราวนี่ อืมเขาเรียกบราวนี่ อืมไม่พอใจอะไรอ่ะอืม
<laughs>
ทำน้องเขาไม่พอใจอะไรวะ ก็เลยเฟี้ยงจานทิ้งเลยนะ
อืม ใจเย็นลูกเดี๋ยวไอติมมา
อืม เอออร่อยดี ได้กินหลายๆรส
อืม
อืม
แล้วมันกำลังดีแล้วก็การที่เราทานอาหารแบบนี้ค่ะทุกคนคะไม่ว่าจะเป็นของคาวหรือของหวานน่ะ
อืม
เราก็ต้องแบบว่าดูแลสุขภาพควบคู่กันไปด้วยเนาะ
อืมใช่
ค่ะเพราะไม่งั้น <laughs> เราจะไม่ได้หุ่นแบบที่เราอยากได้นะคะ
อืม
มันจะโอเวอร์
อืม
อันนี้แคนตาลูป กับช็อกโกแลต
อืม
อ้าว
เป็นไงมั่ง
อ่ะ <laughs>
อืมเอออร่อย
ใส่ขี้อาย เรามีวิธีดูแลสุขภาพยังไงบ้างคะพี่หมีเพราะเรากินเข้าไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไอ้หวานๆเนี่ย
ต้องคอยออกกำลังกาย
อ๋อ
อืม
ออกกำลังกาย
ถ้าเกิดไม่เข้าฟิตเนสอะไรพวกเนี้ยเราก็ ออกไปวิ่งก็ได้ออกไปเดินก็ได้
อืม อืม
อืม
บริเวณแถวบ้านอะไรเงี้ยคะ
ใช่ใช่ถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฟิตเนสเนี่ยรถติด
อืม อืม
อย่างบ้านเราอะอยู่ใกล้ๆห้างฟิวเจอร์พาร์ค อืม
รถติด
แต่รถติดมาก ก็เลยแบบ อยากจะกลับมาเล่นแต่ว่าเห็นสภาพรถติดทีนึงครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย
<laughs>
ก็เลยหายอยากเลยเอาเวลา1 ชั่วโมงไปออกกำลังกายที่บ้านเองดีกว่าแถวๆบ้านดีกว่าอะไรเงี้ย
ไปกลับก็ชั่วโมงหนึ่งออกกำลังกายก็ชั่วโมงหนึ่งเหมือนกันแต่มันประหยัดเวลาไปได้ครึ่งหนึ่งเลยเนาะเท่าตัวเลย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่อืมไม่ใช่ว่าไม่อยากจะกลับมาเล่นนะแต่ว่าทีเนี้ยโอ้โห
<laughs>
หมดเวลาไปครึ่งวันกับในการเข้าห้าง
การเดินทาง
การเดินทาง
พี่พูดอย่างนี้แสดงว่าแฟนคลับที่ฟิตเนสถามหา
ใช่ใช่ใช่
กันเยอะ
แต่ถามว่าจะต้องกลับมาเล่นไหมก็กำลังคิดอยู่ว่าต่อไปสงสัยคงต้องซื้ออุปกรณ์มาเล่นเองหรือเปล่า
<laughs>
ใช่ไหม
ค่ะ มันดีทั้งหมดเนอะขอให้เราได้ออกกำลังกายเถอะนะวันหนึ่ง
ใช่แล้วเวลาเราคือจำกัด
อย่างน้อยก็10 นาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง อืม อร่อยอร่อยทุกรสเลย
อืม อร่อยมาก
ค่ะ แล้วดีนะเราได้มะม่วงเปรี้ยวๆมาตัดนะ เพราะว่าไอ้ลำลูกเกดเนี่ยหวาน
ใช่ อืมอืม
มันต้องตัดด้วยมะม่วงที่มีเนื้อเนี่ยค่ะเชอร์เบตเนี่ย
อืม
อืม อืม แล้วมิ้นท์พี่ก็เย็นๆเนาะ
ใช่
อืม
อร่อยนะ
อร่อย
มันมีช็อกโกแลตชิพด้วยเห็นไหม
อร่อยมากเลย
มันมีตัวช็อกโกแลตด้วยสอดไส้ข้างใน
โหกรุบๆเนาะกรุบๆอันนี้มีเม็ดลำลูกเกดที่ลองไหม
ช็อกโกแลตมิ้นท์เนี่ยใครเป็นคนคิดนะ
นั่นน่าจะอยากรู้จังเลยค่ะ
อืม
อันนี้มีแบบมีลูกเกด
มีข้อมูลไหม
ขึ้นให้หน่อย
ทางทีมงานมีข้อมูลไหม
<laughs>
ครับแล้วนี่ก็คือโฉมหน้าของไอศครีมมิ้นท์นะครับช็อกโกแลตชิพนะครับเริ่มดำเนินการในปี 1945 นะครับร้านอาหารของฮาวเวิร์ดจอห์นสันนะครับ ซึ่งเริ่มเสิร์ฟรสชาตินี้ในทศวรรษปี 1950 นะครับซึ่งต่อมากลายเป็นรสชาติทั่วไปในช่วงทศวรรษปี 1960 และปี 1970 นะครับก่อนหน้านี้ฮาวเวิร์ดจอห์นสัน เป็นผู้คิดค้นไอศครีมช็อกโกแลตชิพนะครับภายใต้ของจอห์นอาร์พีคแมนนะครับ
นี่ค่ะทีมงานหมีเนี่ยแหละ
มีข้อมูลไหมเอาขึ้นให้หน่อยดิ
อืม
ใครเป็นคนคิดเนี่ย
ปิ๊งไหมปิ๊ง
อืม
พี่หมีก็ขึ้นให้ ทุกรสน่าจะมีประวัติความเป็นมาเป็นไปเนาะ
ใช่ อย่างของมะม่วงเนี่ยน่าจะเป็นของคนไทยป่ะ
อืม
คนไทยน่าจะเป็นคนคิดป่ะ
เอาใจคนไทยเลยแหละ
เออแล้ว swensen ใน ปัจจุบันเนี้ยเป็นของใคร
ของ
คนไทยป่ะ
ที่แน่ๆเนี่ยไม่ใช่ของคนไทยแต่ว่าตุ๊กตาเคยรู้มาว่าเขาควบรวมกับอะไรนะคะพี่
KFC
หรอ
ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ ขออภัยครับน่าจะเป็นพิซซ่า
พิซซ่าฮัท
ใช่แล้ว
หรือเดอะพิซซ่า
อืม ก็ถึงได้ขายคู่กันไง
อ๋อถึงว่า
เขาถึงได้ขายคู่กัน
อืม อร่อย
อืม
อร่อยเลยอร่อยดีงาม
ไม่จิ้มช็อกโกแลตเลยนะเจ๊
<laughs>
อืม อืม อร่อยมาก
ทุกคนทุกคนต้องหาเวลาให้ตัวเองมีความสุขนะคะในแต่ละวันแต่ละเดือนที่ผ่านไปอะ
อืม
อะไรคือความสุขเนาะไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกาย
อืม
นะไปรับประทานของอร่อยๆนะคะหรือว่าไปท่องเที่ยวเนาะหรือใช้เวลาอาจจะทำสมาธินะคะหรืออยู่กับ
อ่า
น้องหมาน้องแมวเนาะ
อืม
อยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยได้หมดเลย ให้หนูด้วย ขอบคุณค่ะอันนี้ กล้วย
ช็อกโกแลตอืมกล้วย
ช็อกโกแลตราดกล้วย
กินแล้วการงานก็จะได้กล้วยกล้วย
ใช่ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จแบบกล้วยๆนะคะ
อืม
อ่ะ มาเชส
อืม อืม
เย่
อืม
อืม อืม ช็อกโกแลตกับกล้วยมันจะแบบ มันจะมีความตีกัน แล้วก็ผสมผสานกันหอม
ไม่ใช่ตีกันแบบในภาพนะ
<laughs>
ไม่ใช่ตีกันอย่างนั้น
มันนัวอยู่ในปากอะบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่กลิ่นกล้วยมันขึ้นมาเลยอะค่ะ
เขาเรียกว่ารสชาติตัดกัน
อ๋อเหรอ
เออ
ถือว่านัวขั้นสุดเลยอะ
อืม
เราสองคนจะค่อนข้างดูแลสุขภาพมากเลยค่ะ
อืม อืมอืม
คือจริงๆเราก็อยากแบบทานเยอะๆไปเลยเนาะแต่ว่า
อืม
ร่างกายเรามันไม่ได้ต้องการน้ำตาลหรือ ไขมันโปรตีนอะไรมากขนาดนั้นนะคะเพราะว่า
อ่า
ถ้าเราไม่บรรยะบรรยังหรือไม่ยับยั้งเนี่ย เราจะลำบากเดือดร้อนตอนเอาออก
อืม
เนาะเพราะเอาเข้าเอาออกอะไรยากง่ายกว่ากันคะดูพี่หมีเขาบรรจงสร้าง
อืม เอาเข้า
ชิ้นนี้ของเขา
อืม
อ่ะป้อนท่านผู้ชมหน่อย <laughs> เขาฝากไปอีกแล้ว เอาเข้าง่ายกว่าเห็นไหมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็เพลิดเพลินเนาะ
อืม
บางคนเอาเข้าอย่างเมามันโอ้โหมาเท่าไหร่
ก็ต้องออกกำลังกายให้สม่ำเสมอด้วย
เอาไขมันออกไปใช่ต้องทำนะคะไม่งั้นเราจะแปลงร่างนะคะ
เผาผลาญออก อืม อืม
ชิมช็อกโกแลต
อร่อยไหม
อร่อย
ช็อกโกแลตใส่ช็อกโกแลต กินช็อกโกแลตเพลินเลย จริงๆแล้วช็อกโกแลตก็ต้องเอามาใส่ไอติม
เรากินช็อกโกแลตเล่นไปเลยอะ
กินให้เพลินไปเลย
ช็อกโกแลตเหลือเยอะเลยค่ะทุกคนมาช่วยกินช็อกโกแลตหน่อย
แม่ท่านผู้ชมมาได้นี่ แบ่งให้ท่านผู้ชมเลยเนี่ย
ใช่ หยดแล้วพี่หมีเดี๋ยวน้องแข็ง
อืม อืม
Oh my!
ผมจะมาเช็ดปาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้าง
ดีงามนะคะหวาน
มี
เบาหวานขึ้นตาไปแล้วเรียบร้อย
ประโยชน์อะไรไหม สาระวันนี้
มีประโยชน์ค่ะรู้ประวัติความเป็นมาของ
ไอติม
ไอศครีมนะคะการเริ่มต้นของ
อืม
swensen เนาะว่ามีความเป็นมายังไงนะแล้วก็รวมไปถึงการเลือกรับประทานรสต่างๆนะคะที่มันมีผสมผสานกันอย่างเซตนี้เป็นต้นเนาะ
อืม
มีได้สี่รสชาติเลยนะคะได้ผลไม้ด้วยแล้วก็มีขนมปัง
อืมอืม ใช่เบานี่
ด้วย บราวนี่ด้วยแล้วก็ยังมี
ลองดูช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอีกต่างหากโอ้โหครบเลยนะคะแล้วรวมไปถึงตลอดรายการนี้ของเราเนาะเราก็พูดถึงเรื่องการดูแลสุขภาพ
ใช่ อืม อืมอืม
การแบ่งเวลาออกกำลังกายนะคะแล้วก็การใช้ชีวิตให้มันเกิดความสมดุลนะคะซึ่งทุกคนทำได้
อ่า
ทุกคนทำได้แต่ต้องวางแผน
ใช่แล้วทำได้อยู่แล้ว
เนาะเพราะถ้าไม่วางแผนนะคะไม่จัดตารางเวลาเนี่ยมั่วไปหมดเลย
อืม อืม
แล้ววันวันหนึ่งมันแป๊บเดียวเนาะพี่หมีเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวก็หมดวันเดี๋ยวก็หมดวันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมทำงานเพลินเนาะ
ใช่นะดังนั้นก็พวกเรานะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งคอยติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะและคอยติดตามว่าช่องหมีชาแนลTV
อืม อ่า
แห่นี่นะคะจะพาพวกเราไปช็อปเที่ยวกินที่ไหนอีกบ้างคอยติดตามกันนะคะ
ครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อ่ะ อ่า จัดการให้หมด
คน
จัดการให้หมดเลยเร็ว
ช่วยด้วย
กินนี้
เยอะอ่ะดีนะสั่งเสร็จเล่นมาไม่งั้นตายแน่
ผลไม้ ผลไม้
โอเค แล้วงั้นพี่เอาสองชิ้นนี้
ได้ได้ได้โอเค
ลงตัว
อืม
เราต้องรู้จักดิวให้สำเร็จนะคะ
อืม
เจอกันนะ
ได้ ติดตามตอนต่อไปนะครับ